ทักทายเพื่อนๆเด้อค่ะ มื้อนี้สิพาไปซุมแซวม่วนซื่นโฮแซว ไป เบิ่งบรรยากาศคอนเสิร์ตอีสานเขียว อยู่หาดสวรรค์จ้า หาดสวรรค์เบิ่งสองข้างทางเพื่อผู้ใดสิมา มื้อนี้ ยายเอริสมา พาไปเบิ่งบรรยากาศการคอนเสิร์ตอีสานเขียว หาดสวรรค์ อีสานเขียวเฟสติวัล อีสานเขียว ดนตรี เพิ่น นี่ล่ะบรรยากาศสองข้างทางไปหาดสวรรค์ ผู้ใดเข้ามามาทางภูเวียง มาทางอำเภอภูเวียงแล้วก็ เลี้ยวมาทาง บ้านดินดำ นี่ไงอบต.ดินดำ <laughs> ไม่ต้องแซงไม่ต้องแซงอันนี้เด็กเขาจะไป รอก่อน ทางไปหาดสวรรค์แต่มือ บรรยากาศเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะบางคนก็สิไปกางเต็นท์รอแล้ว ยายฤทธิ์ก็สิไปเบิ่งบรรยากาศ สวัสดีพี่มาร์คพี่ไอเจ้านายของเฮานำเด้อค่ะวิปลาเพิ่นขายปลากลับมาค่อยซื้อ โอ้ยไม่เอาแล้ว นี่โอ้ยต้นบักม่วงมะม่วงเป็นดอกหลายคัก สะเดาก็เป็นดอกหลายพุ่นน่ะแต่คือสิกินบ่ได้ดอกนำข้างทางเพราะว่าฝุ่นหลายค่ะ ฝุ่นแออัดแออัด นู่นเพิ่นไปแล้วเพิ่นสิไปหาดสวรรค์แล้วเพิ่นมีกระปีบนำเด้น่ะกระปีบอยู่ท้าย ไปหาดสวรรค์นำกันค่ะดนตรี อีสานเขียวเฟสติวัล โอ้ย ต้นมะม่วงสวยงาม ดอกสวยงาม อันนี้สองข้างทาง ยายฤทธิ์บ่เคยมาจักเทื่อทางนี่ค่ะ พอมาสัมผัสนี่ล่ะ เบิ่งบรรยากาศหาดสวรรค์นี่ล่ะค่ะ ก็เลยได้มา ทางเพิ่นก็เจริญคือกันเนาะ มุ่งหน้าไปนี่ก็สิเป็นพัทยา 2 หรือทางแยกไปหาดสวรรค์ หม่องเพิ่นเฮ็ดอีสานเขียวเฟสติวัล อีสานเขียว โอ้ย รถอ้อย เทอ้อย รถอ้อยกระจาย รถอ้อยกระจาย มูชาคาเฟ่ ว่าซั่น อันนี้บรรยากาศเข้าไปอีสานเขียวเฟสติวัล เฟสติวัล พาเที่ยว รอบสองข้างทางค่ะ เพื่อนๆ ค่ะ มื้อนี้ก็เอาบรรยากาศจั่งซี้มาฝากมาต้อนก่อนเนาะค่ะ โอ้ย ดอกมะม่วงสองข้างทาง ปีนี้ดอกมะม่วงหลายหลาย ดอกมะม่วงดกมากๆ ค่ะ ดอกมะม่วงดกมากๆ ทุกที่เลย ดกจนเป็นก้อน เป็นก้อน ค่ะ เพื่อนๆ ค่ะ โอ้ย มื้อนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ เดี๋ยวสิไปเอาบรรยากาศอีสานเขียวเฟสติวัลมาให้เบิ่งเด้อค่ะ ค่ะ